เขารับสารภาพว่า เขาเป็นคนแล้วก็จะขอทำบุญให้กับครูเจี๊ยบเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกกับพี่จะขอทำบุญเขาจะถวายสังฆทานทำอะไรเขาก็สำนึกผิดนะครับก็เขาต้องให้ความร่วมมือแล้วพี่ก็บอกแล้วบอกว่าเตือนกับน้องๆด้วยนักศึกษา ที่มีเกาะกลุ่มกันในลักษณะอย่างเงี้ยถึงเวลาที่ ท่านโดนดำเนินคดีแบบนี้ไม่มีรุ่นพี่คนไหนมาช่วยท่านหรอกครับ ท่านต้องช่วยตัวท่านเองในการนี้การรับสารภาพหรือการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป็นการช่วยเหลือตัวท่านเองไม่มีรุ่นพี่คนไหนที่มาคอยช่วยท่านหรอกดังนั้นช่วงเวลาวัยช่วงวัยรุ่นช่วงวุฒิภาวะของท่านถูกชักนำไปแบบนี้แต่คนที่เสียใจมากที่สุดคือพ่อแม่ที่พี่ก็ถามว่าคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ไหมแต่น้องบอกว่าก็ยังอยู่ครับก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเนี่ย แล้วท่านรู้ไหมท่านก็รู้ เนี่ยแล้วคนที่เสียใจที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่ตัวรุ่นพี่ที่มายุแยงให้ท่านต้องทำแบบนี้
ผบคะมันมี
แรงจูงใจที่เกิดก่อเหตุเขาบอกไหมครับจูงใจที่ก่อเหตุ
เหตุผลที่ก่อเหตุ
คือมันเป็นเรื่องของสถาบันนะครับเรื่องศักดิ์ศรีสถาบันมันการปลูกฝังโลกเสมือนจริงเหมือนที่ท่านผู้บัญชาการนครว่าทำโลกแบบโลกเสมือนจริงสร้างซีรีโอขึ้นมาให้มีการรู้สึกว่า เครียดแค้นสร้างให้เกิดการเครียดแค้นแล้วมันเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ผิดคุณจะขึ้นมาเลเวลขึ้นมาชั้นปีที่2ต้องมีการรับน้องต้องมีการฆ่ากันอันนี้มันไม่ใช่ละนี่คือคุณปลูกฝังกันแบบนี้
หมายความว่าไม่ได้มีความขัดแย้งส่วนตัวกันแค่รู้ว่าไปอยู่สถาบันนี้ก็ใส่เลย
ไม่ ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ข้อเท็จ
แต่
ผบคะมันมีบางคนพฤติกรรมโพสต์ปืนแบบว่าเชิงข่มขู่ส่งมาถึงตัวแม่ของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะเราจะดำเนินการไปถึงตรงนั้นด้วยไหมคะ
จริงที่บอกว่าเป็นความ
อันนี้เราก็ดำเนินการต่อนะมันไม่ได้จบแค่นี้นะ ดังนั้นถ้าคนเราตอนนี้ในทีมเราจับได้ทั้งหมดใน24 คนมันมีทั้งหมดใน26 คนถ้าทางที่มีหมายจับตอนนี้หนีอยู่2ตอนนี้เรากำลังประสานจะตามแล้วพี่ก็ได้นำเรียนท่าน ผู้การเจาะแล้วบอกว่า ไม่ใช่เฉพาะสถาบันนี้เท่านั้นท่านต้องไปดู คดีเก่าของคู่กรณีด้วย นะครับเราจะต้องทำลายจอมปลวกไม่ใช่เอาแค่ทำลายปลวกที่มันบินออกมาก่อความเดือดร้อนรำคาญแต่มันก่อเหตุเราจะทำลายจอมปลวกเลยแล้วก็ให้ไปตรวจสอบคดีเก่าด้วยแล้วดูแล้วเอามาทำในลักษณะแบบนี้นะครับเรากำลังจะทำลายองค์กรนะครับทุกที่เราจะทำแบบอย่างนี้เลย
ครับสำหรับนายวินเนี่ยเป็นผู้ที่ฝึกการอบรมครั้งแรกในการนี้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ผบ.ครับที่เมื่อวานที่มีภาพปรากฏที่บริเวณหน้าสถาบันอุเทนนะฮะที่มีเด็กปทุมวันไปเหมือนไปกดดันไปเยาะเย้ยตรงนี้เราจะมีการประสานไปยังสองสถาบัน
คือตอนนี้ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ทำในส่วนที่การบังคับใช้กฎหมาย แต่ในลองเทอมแล้วเนี่ยเราต้องใช้หน่วยงานหลายๆหน่วยนะครับกรมอาชีวะกระทรวงสาธารณสุขกระทรวง ศึกษาธิการหรือกรมอาชีวะที่ควบคุมกำกับดูแลต้องมาช่วยเราด้วยในการที่จะเข้าไปกำกับดูแลสถานศึกษา ในส่วนตำรวจเนี่ยนครบาลเนี่ยส่งสายตรวจออกไปนะท่านจะเห็นเลยท่านตอนนี้ท่านไปดูเลยเป็นนโยบายที่การป้องกันไม่ให้เกิดเหตุดีกว่าเรามาตามจับคนร้ายแล้วมาทำลายอย่างเงี้ยนะครับป้องกันไม่ให้เกิดเหตุก่อนในเรื่องของงานสายตรวจเนี่ยท่านรองกิติรัตน์ก็ สั่งการในเรื่องงานป้องกันปราบปรามเอาหน่วยประการพิเศษอรินทราชเนี่ยใส่เป็น low level ออกตรวจในสถานที่สำคัญเพื่อสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยนะครับให้กับนักท่องเที่ยวด้วยในกรณีตามนโยบายของรัฐบาลด้วยแล้วก็กับพี่น้องประชาชนด้วยนั้นการป้องกันหรือ show of force นี่คือส่วนสำคัญที่จะการป้องกันเหตุในพื้นที่ที่เป็น soft target นะครับพื้นที่ที่อ่อนไหวในนี้เรา เขาเรียกว่านโยบายเชิงรุกของสายงานป้องกันปราบปรามซึ่งรองกิติรัตน์ท่านทำเราจะไปเห็นเลยครับย่านแหล่งท่องเที่ยวหรือที่คน downtown เนี้ยจะมีตำรวจออกเดินในช่วง rush ชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ
ท่านครับในวินเนี่ยย้อนกลับไปถามที่บอกว่าเขาบอกเพิ่งอบรมแล้วเพิ่งก่อเหตุครั้งแรกเนี่ยแสดงว่ารุ่นพี่คนที่ชื่อในล้อเนี่ยพาไปดูวันนั้นวันแรกเลยก่อเหตุ
เขาคงมีการวางแผนกันมาแล้วนะแต่จะวางแผนยังไงเนี่ยมันอีกเรื่องก็ขอให้ไปอยู่ในสำนวน
คือมันเหมือนกับมอบหมายให้ในวินเป็นผู้
ครับใช่ใช่เขาจะขึ้นชั้นสองมันเป็นธรรมเนียมที่เขามองว่ามันเป็นจะขึ้นรับน้องอ่ะพูดง่ายๆครับ
คือในวินกำลังขึ้นชั้นสองเหรอครับท่านครับ
ครับครับจะขึ้นปีสอง
แล้วส่วนในล้อนี่อยู่ชั้นไหนครับท่านครับ
มันเป็นรุ่นพี่ครับเป็นรุ่นพี่ที่ปลูกฝังเข้ามาครับ
ยังเรียนอยู่ไหมคะ
ยังเรียน
ผบ.คะขออนุญาตถามถึงเรื่องมาตรการที่จะเข้าไปคุยกับทางสถาบันเพราะที่ผ่านมาพอเกิดเหตุสถาบันมักจะบอกว่าคนที่ก่อเหตุไม่ได้เรียนแล้วพ้นสภาพไปแล้วแต่ข้อเท็จจริงเราเห็นแล้วว่าบางคนยังเรียนอยู่จริง
มันมีทั้งเรียนและก็ไม่ได้เรียนนะมีหลากหลายแต่เนี่ยพอเราทำทั้งเครือข่ายเราจะเห็นความเชื่อมโยง
อืม
ต่างๆเลยว่าองค์กรของเขามีทั้งที่จบไปแล้วมีทั้งกำลังศึกษาอยู่แล้วก็บางคนเนี่ยเรียนไม่จบสักทีนึงมันเป็นเครือข่ายซึ่งพี่ถึงบอกว่านี่คือแผนประทุษกรรมคนร้ายที่เราได้ศึกษาไม่ใช่แค่ตามจับคนร้ายแล้วก็จบแค่นั้นจับมือปืนได้แล้วก็จบแค่นั้นเราต้องศึกษาและแผน เขาเรียกพฤติกรรมศาสตร์แผนพฤติกรรมของคนร้ายเอามาศึกษาเพื่อจะได้วางแผนป้องกันในระยะยาว
อืม
นี่เราทำเป็นระบบแล้วพี่ยังบอกว่าเรากำลังยกระบบของการสืบสวนคดีสำคัญเนี่ยให้มันเป็นมาตรฐานจริงๆอย่าทำแค่รูปหน้าปาดจมูกแต่ปัญหาเนี่ยยิงกันอ่ะตั้งแต่พี่เป็นนักเรียนอ่ะใช่ไหมเราอยู่กันตั้งเด็กๆคู่เนี้ยก็ยิงกันมาตอนพี่เป็นผบ.มันก็ยังยิงกันแสดงว่าเราแก้ปัญหาที่ไม่ถูกจุดหรือเปล่านะครับเราทำลายเครือข่ายแล้วแต่ยังวัฒนธรรมองค์กรมันยังอยู่นี้โรงเรียนยังอยู่คู่กันต้องย้ายออกไปไหม นะออกไปอยู่ไม่ใช่มาอยู่ในที่ชุมชนหรือดาวทาวแบบนี้ซึ่งพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์อ่ะ เขาจะเดินทางหรือไปจับจ่ายใช้สอยแล้วเขามีความปลอดภัยตรงไหนนี่คือสิ่งที่เรากำลังสร้างมาตรการของความปลอดภัยในระยะยาวต้องทำหลายๆหน่วยงานไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวครับ ต้องเอาออกสถานศึกษาต้องมูฟออกไปไหมไม่ใช่มาอยู่คู่กันโอกาสที่จะปะทะหรือ face to face มันยังเจอกันอยู่งั้นมันเรื่องนี้เราต้องไปคุยกันในนอกรอบอีกทีครับ
เขาพูดถึงเรื่องว่าสถานศึกษาต้อง move ออกไปอาจจะฟังได้ว่าอาจหมายถึงอุเทนถวายทั้งที่กรณีนี้ผู้ก่อเหตุคือปทุมวันแต่ดูเหมือนปทุมวันเองก็พยายามปฏิเสธตลอดว่าเด็กพวกนี้พ้นสภาพไปแล้วเราจะแก้เรื่องนี้ยังไงคะ
คืออันนี้เนี่ย ก็บอกพ้นสภาพไปแล้วแต่วันนี้เครือข่ายที่มันออกมันไม่ใช่ไงเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มันจะเป็นตัวยืนยันว่าสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เราสืบสวนและทำการจับกุมมาเนี่ยพยานหลักฐานเราชัดเจนว่ายังมีนักศึกษาที่ยังคงสภาพของความเป็นนักศึกษาอยู่เลยแล้วมาก่อเหตุอย่างนี้นี่แหละครับจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำเข้าไปนั่งพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม ใช่ใช่ อืม ดูเหมือนสถาบันพยายามปัดความรับผิดชอบด้วยการบอกว่าเด็กพ้นสภาพเราจะเข้าถึงสถาบันยังไงคะว่าเหมือนเขาไม่ค่อยอยากให้ความร่วมมือ
มันก็เนี่ยการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแบบผิดๆงั้นหน่วยงานที่กำกับดูแลสถานศึกษาตรงนี้มันมีอยู่ระเบียบต่างๆข้อบังคับของสถานศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการหรือกรมอาชีวะดูแลอยู่ก็มีเนี่ยเราต้องเอามาตรการตัวนี้มา cover ด้วยครับตำรวจก็ทำในด้านที่ของการบังคับใช้กฎหมายการระวังป้องกันเหตุและก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุถ้ามีเหตุเราก็ตาม อาชญากรรมมันไม่หมดไปจากโลกแต่จะทำยังไงให้มันน้อยลงนี่คือสิ่งที่เราต้องคุยกันหลายหน่วยงานครับ
ครับการทลายจอมปลวกสองจอมปลวกเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานานท่านประเมินแล้วในอนาคตมันจะช้าจะเร็วขนาดไหน
คือ มัน คือวันนี้เราทลายแล้วถูกไหมก็กี้พี่ก็สั่งแล้วมันไม่ใช่มีแค่จอมปลวกเดียวลองไปหาดูนะครับนักสืบรุ่นใหม่ๆนี่มืออาชีพพี่ต้องบอกว่านครบาลแล้วก็การสร้างนักสืบ รุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยนี่มืออาชีพจริงๆทำเราบอกที่เราทำให้เป็นมาตรฐานสากลนะครับการใช้นิติวิทยาศาสตร์การเอา พิสูจน์หลักฐานการตรวจ DNA มาทำเนี่ยพี่เชื่อว่าอันนี้จะเป็นการที่จะช่วยได้แล้วเราจะขุดจอมปลวกอื่นด้วยไม่ใช่แค่นี้พี่บอกแล้วว่าที่นั่งคุยกันประชุมกันบอกว่าไม่ใช่แค่จอมปลวกนี้มันมีตั้งหลายจอมปลวกคู่กรณีของจอมปลวกเราก็เอา นะครับไปดูคดีค้างเก่าอยู่
ขออนุญาต สอบถามสามค่ะว่าคนที่จับมาเนี่ยค่ะคือรับสารภาพทั้งหมดกี่คนคะ
ครับ ตอนนี้ที่คุยกับพี่เนี่ยตอนนี้รับสารภาพก็คือตัวยิง นะครับแต่ในส่วนอื่นบางคนที่เราเอาเรื่องซ่องโจรบางคนก็ยังปฏิเสธอยู่นะครับขอให้เป็นในเรื่องของรูปคดีดีกว่านี้พนักงาน
ตัวในวินมีการปั๊มรอยที่ตัวไหมครับ
ไม่มีครับ
ยังไม่มี
ยังไม่มีครับ
แล้ว
ก็
ส่วนที่ผู้ต้องหาที่เหลือตอนนี้เรากำลังติดตามเร่งไล่ล่าอยู่
ใช่ครับเหลือ2ตอนนี้เหลือ2คนที่ตามหมายจับ
อยากให้เขามอบตัวไหมครับท่านครับผม
คือเขาควรจะมอบตัวมากกว่านะครับเพราะว่า หนีไปคุณต้องหนีทั้งชีวิต อายุความมันตั้งหลายปีนะครับ
มาแล้วมัมยุคนน้ำหนัก 350 กรัมบวกบวกชุดละ 169 บาท หากสนใจ พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะกดข้อความใน inbox ก็ได้นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่คือสุดยอดหม่ำของยุคนนะครับมีจำนวน2ชิ้นด้วยกันเราทำเราหมักเป็นหม่ำเนื้อนะครับเป็นหม่ำเนื้อเราทำเราหมักเราตากประมาณ 7-8 ชั่วโมงกำลังดีคุณผู้ชมไปถึงบ้านนะครับจะเอาไปทอดไปย่างไปจี่ไปเวฟได้หมดนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านั้นเพราะผมย้ำว่าเราทำด้วยความพอดีนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปตากไว้สักวันหนึ่งก็ได้2วันก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติที่เปรี้ยวนะที่ถึงใจมากยิ่งขึ้นนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาชื่อยุคนของชุมชนสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับที่คุณผู้ชมติดตามอาหารการกินของผมมาโดยตลอดช่วยส่งเสริมชุมชนชาวบ้านสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทนะครับได้2ชิ้นเนี่ยเนื้อเน้นๆเลยไหมอันนี้เนื้อวัวนะฮะหม่ำเนื้อวัวเนื้อดูเลย น่าทานเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอาหารพื้นถิ่นของทางพี่น้องชาวภาคอีสานวันนี้ยุคนบุกทางภาคอีสานแล้วนะฮะชุดละแค่เพียง169 บาทเท่านั้นสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามากล้าการันตีว่าดีคุณภาพดีสดสะอาดอย่างแน่นอนและก็ทำกลางๆนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปรับประทานได้เลยนะครับปรุงสุกหรือคุณผู้ชมจะเอาไปตากเพิ่มเติมตามสไตล์ของหม่ำในพื้นที่ภาคอีสานของดีคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะน่าทานมากดูเนื้อมันสินะ นะครับดูไส้ดูเนื้อนะครับเนื้อเน้นๆชุดละแค่เพียง169 บาทนะครับจะบอกว่าหม่ำเนี่ยนะเป็นน้องของแหนมก็ได้นะแหนมนี่ประสบความสำเร็จมากขายมา 3-4 ปีแล้วนะครับสินค้าอันดับหนึ่งของไปรษณีย์อำเภอปัวจังหวัดน่านแหนมยุคนขึ้นชื่อมากๆนะครับ150 บาทเท่านั้น1ชุดจะมี10 ชิ้น พร้อมพริกขี้หนูเห็นไหมฮะพริกขี้หนูหนังหมูเนื้อหมูนะครับ1ชุดมี10 ชิ้น150 บาทนะ ราคา150 บาทสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือจะกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับผมกล้าการันตี4 ปีไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับใช้หมูใช้หนังหมูอย่างดีเป็นสูตรของคนเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มไม่ใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้นได้กินแล้วจะติดใจนะครับใครที่กินอยู่แล้วเนี่ยนะครับชื่นชอบแล้วก็สั่งซื้อเป็นประจำเนี่ยนะครับก็ช่วยรีวิวหน่อยละกันนะครับในคอมเมนต์นะครับเพราะว่า กล้าการันตีอีกไม่นานเกินรอหลังจากนี้จะเป็นสินค้าระดับประเทศนะครับเพราะเรากำลัง พัฒนากลุ่มชาวบ้านนะกลุ่มแม่ครัวพัฒนาโรงเรือนให้มันมีขนาดใหญ่ได้มาตรฐานที่จะสามารถเอาไปขายทุกร้านในประเทศไทยแล้วส่งออกนะฮะส่งออกรอติดตามความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเราใช้เวลากว่า 3-4 ปีนะครับที่ศึกษาพัฒนาแล้วก็ทดลองการขายจนเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแหนมยุคนกล้าท้าให้ลองนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นนะครับแล้วน้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นจีนนึ่งยุคนนะครับน้ำหนัก300 กรัมราคา 59 บาทมาพร้อมกับนี่ฮะน้ำพริกข่าสูตรเมืองปัวเหมือนกันจังหวัดน่านนี่ผมกล้าการันตีเลยนะฮะเป็นจีนนึ่งเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวกับน้ำพริกข่าที่อร่อยที่สุดนะที่ผมเคยกินมา เลยก็ว่าได้ผมกล้าพูดนะไม่งั้นผมไม่เอามาขายนะฮะคุณผู้ชมครับ จีนเนี่ยเป็นเนื้อวัวเห็นไหมฮะมันจะเป็นการนึ่งนะครับนึ่งไม่มีน้ำมันนะฮะแล้วก็จะใช้เลือกเนื้อวัวกับเอ็นเห็นไหมฮะ มันจะน่าทานมันเหมือนเป็นเอ็นแก้วอ่ะเอ็นแก้วผสมกับเนื้อนะเวลาเอาไปนึ่งเวลาเอามาทานแค่ไปอุ่นคุณผู้ชมเอาไปอุ่นจะพอเวฟก็ได้คุณผู้ชมจะเอาไปนึ่งซ้ำก็ได้นะครับได้หมดเลยนะ เนื้อนี่อย่างดีนะ อย่างดีใช้คำว่านี้น้ำพริกข่าก็สูตรต้นตำรับเลยคุณผู้ชมครับหาทานยากนะครับนี่ทำมาจากข่านะครับถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพมากๆแล้วก็รสชาติดีด้วย จีนนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งน้ำพริกข่าน้ำหนัก300 กรัมราคา259 บาท259 บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาสินค้าทุกอย่างผ่านการทดสอบผ่านการเคี่ยวกรำจากผมยุคนและที่สำคัญสนับสนุนชาวบ้าน อย่างแน่นอนนะครับชาวบ้านมีรายได้ชาวบ้าน มี กำลังใจมีงานกระจายไปสู่ท้องถิ่นทีมข่าวยุคนปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็มีรายได้เข้ามา support เพื่อหล่อเลี้ยงองค์กรมีเงินว่าจ้างพนักงานใช้จ่ายทรัพยากรค่าน้ำค่าไฟค่ารถยนต์ค่ากล้องค่าตัดต่ออะไรต่างๆนานานะครับและที่สำคัญนะครับมันเป็นการส่งเสริม สินค้าของภูมิปัญญาไทยที่อร่อยที่สุดอย่าลืมนะฮะสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือเข้าไปในกล่อง Inbox ของข้อความก็ได้ครับ